สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jinglebell Channel นะคะ วันนี้ค่ะเบลก็จะมาชวนทำเค้กสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจค่ะ ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีเนื้อเค้กกันก่อนนะคะ ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตีให้เขาเข้ากันนะคะ น้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำเปล่ากับกลิ่นวานิลานะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่ผงสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ ผงสตรอเบอรี่นะคะที่เบลใช้วันนี้ค่ะ ก็จะเป็นของ บี เค นะคะ ผงตัวนี้นะคะก็จะทำจากสตรอเบอรี่แท้นะคะ ก็จะหอมมากๆเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะใส่แป้งกับผงฟูนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะตีไข่ขาวนะคะ พอตีจนฟองหยาบแล้วนะคะ เราจะใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะ แบ่งใส่ประมาณสามรอบนะคะ ตอนนี้นะคะพอเราตีตั้งยอดแล้วนะคะ เราก็จะตีตัดอากาศด้วยเบอร์หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะตักส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ ตักลงไปผสมค่ะ จะแบ่งใส่ประมาณสามรอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆตะล่อมค่ะ ตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ เราจะตะล่อมด้วยไม้พายค่ะ ตอนนี้นะคะเบลจะหยดสีผสมอาหารสีชมพูลงไปนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะเบลจะใส่พิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ ในรูปหัวใจค่ะ เราก็ทาเนยขาวนะคะ เราก็แปะด้วยกระดาษไขค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะอบรองน้ำค่ะ ก็เอาพิมพ์ใส่ไปในถาดนะคะ แล้วก็เทด้วยน้ำร้อนค่ะ เสร็จแล้วนำไปเข้าเตากันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เขาเย็นสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งเค้กกันค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราก็จะมาตีวิปครีมกันค่ะ ตัวนี้นะคะเบลจะใช้วิปครีมแบบหวานนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้วิปครีมจืดนะคะ เราก็เติมไอซิ่งลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ก็จะตีด้วย speed เบอร์สูงค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะตีให้เขาตั้งยอดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเอาตัวเค้กนะคะมาใส่บนฐานหนึ่งปอนด์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะสไลด์เป็นสองชั้นนะคะ เราก็ mark ไว้ก่อนนะคะ ค่อยๆหมุนเค้กค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาวิปครีมใส่ถุงบีบนะคะ ก็จะใส่หัวบีบเบอร์ หนึ่ง เอ ค่ะ ก็จะเป็นหัวกลมนะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบขอบล้อมรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็วางเค้กอีกชั้นหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางชั้นสุดท้ายค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้เราก็จะตัดขั้วออกนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นหัวใจนะคะ หั่นเฉียงแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะตกแต่งเขาด้วยดอกกุหลาบค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ล้างน้ำยาล้างผักนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะใช้เบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะตกแต่งเขาด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเบลจะแซมเขาสีเขียวด้วยโรสแมรี่นะคะ ตอนนี้เค้กวาเลนไทน์ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย ยังไงว่างๆเพื่อนๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้ว